ยอดอวบ อ่าครับขอบคุณครับท่านผู้ชม วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนาผักบุ้งของคุณยายชื่ออะไรนะครับ
นายสลัดคันสินหมวยนั่งสลัดคันสินแม่สลัดคันสิน
เออนาง นางสลัดคัดสินซึ่งปรับเปลี่ยนจากการทำนา จากการทำนามาเป็นนาผักบุ้งสาเหตุ คือ ไฟฟ้ามาติดแล้วแล้วไฟฟ้านี่มันทำให้ข้าว เกี่ยวกับแสงเนี่ยมันมันมันไม่ออกรวงเนาะเออมันไม่ออกรวงเมื่อมันไม่ออกรวงแล้วก็เรามาคิดว่าทำยังไงจึงจะทำให้นาที่ติดติดถนนเนี่ยที่มีไฟเนี่ยไฟถนนออกนี่ที่มันไม่ออกรวงเนี่ยให้มันสามารถทำเป็น เงินเป็นอาชีพได้ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นนาผักบุ้งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมนาผักบุ้งลองดูนะครับ ผักบุ้งนี่ก็ไม่ใช่ผักบุ้งบ้านเรา เป็นผักบุ้งที่
กินนาลี
ฮะ
แก้วกินนาลี
ผักบุ้งพันแก้วกินนารี <laughs> โอ้ผมเพิ่งได้ยินครับเป็นผักบุ้งแก้วกินนารีก็เลยปรับเปลี่ยนจาก นาแปลงนี้นี่ให้เป็นนาผักบุ้งเพราะว่าตัวนี้ครับสังเกตดูครับก็จะมีหลอดไฟถนนมาทำให้ข้าวที่ไวต่อแสงแล้วก็ไม่เกิดการออกรวงตามฤดูกาลนะครับอ้าวลองดูนะครับท่านผู้ชม อนอกจากมีผักบุ้งชื่อพันแก้วกินรีแล้วก็ยังมีผัก ผักพื้นบ้านเขาเรียกว่าผักผักอะไรนะผักผักพาย แต่มีผักพายผักพายใหญ่แต่ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าผักคันจอง อ่ามันมันมันคล้ายๆกับอ่าจวักเนี่ยก็เลยใช้ชื่อว่าผักคันจองอ่านะครับตอนนี้แปลงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครับยัง มีบ่อเลี้ยงปลาปลาหมอครับอ่าปลาหมอนี่ก็เป็นเป็นปลาที่ ที่มันมันมัน อะไรล่ะเกี่ยวกับบ่อเลี้ยงมันจะออกได้เร็วถ้าฝนตกมามันจะออกได้เร็วก็ อ่าคุณยายก็เลยทำกระชังตรงนี้ให้เป็นเป็นบ่อเลี้ยงนะครับเอออันนี้ก็สามารถที่จะอ่าพอได้นะครับพอได้พอได้นะครับ
คุณยายเลยมาทำ
<laughs> เออมาทำมาทำนาปลาผักบุ้ง <laughs> อ่าสุดยอดสุดยอดแต่นี้ก็จะมีผักตบชวาจริงๆแล้วผักตบชวานี่ดอกของเขาก็ก็กินได้นะครับเป็นผัก อ่าก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่นะครับ อ่านอกจากนั้นก็ทำปลูกไผ่เอาไว้ทำร่มเงาหน่อก็ยังกินได้ครับ หน่อก็ยังกินได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาเยี่ยมชมครับมามาเยี่ยมชมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนครับอ่า อ่าตอนนี้ก็จะเป็น เป็นผักตบชวามีบ่อเลี้ยงปลาด้วยอ่าอันนี้ง่ายๆ แต่ที่จะ ให้ท่านผู้ชมได้สนใจ สนใจก็คือทำ ทำเกี่ยวกับ นาผักบุ้งอ่านี่ครับ อ่าตรงนี้มันจะเป็น อ่าเป็น อ่าเป็นนาที่ไม่สามารถเข้าไม่ออกรวงครับ ก็เลย ก็เลยมาทำ ทำนาผักบุ้งแต่พันธุ์ของนาผักบุ้งนี่ชื่อ แก้วกินรีเชียวนะครับตอนนี้ฝนใหญ่กำลังจะมาครับ อันนี้ก็ติดถนนครับ ติดถนน เพราะนั้น ก็มีไฟมาติด ข้าวมันก็ไม่ออกรวงจริงเท็จประการใด ก็คือชาวนาเขาเป็นผู้สัมผัสเองครับ เอ่อถามว่าสนนราคาที่ ที่ทำนะครับ ก็คือตัดยอดไปขายนี่ รายได้โดยโดยเฉลี่ยก็ประมาณวันละ สี่ถึงห้าร้อยบาททีเดียวนะครับ แต่พันธุ์ผักบุ้งก็ต้อง ต้องยี่ห้อดีหน่อยเนาะ ชื่อพันธุ์นี่เป็นชื่อว่าผักบุ้งพันธุ์แก้วกินรีนะครับนะ ก็ไม่ต้องมากโผหรอกก็ก็ทำ พอที่กำลังเราทำได้นะครับอย่างนี้ครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับใครที่สนใจ ก็ลองไปดูนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกจังหวะหนึ่งที่ทำให้ผักบุ้งตรงนี้เนี่ยมันมันน่ารับประทานขึ้น นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับวิธีการทำนะครับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของ ชาวนาชาวไร่เรานะครับก็ต้อง ทุกวันนี้ก็เป็นโลกโซเชียลนะครับมีอะไรก็ สิ่งดีๆก็มาช่วยกัน แชร์นะครับเพื่อที่จะให้อาชีพของเรานั้นอยู่รอดนะครับ ผมหลังจากที่ที่เราที่ยายไปเก็บผักบุ้งมาแล้วนะครับวิธีการทำผักบุ้งให้ยอดอวบ สวยงามมีดังนี้ครับอ้าวเปิดลองดูครับคุณยายเปิดมาโอ้โหเนี่ยครับเป็นยังไงครับนี่
ข้าว
สุดยอดเลยอันนี้กี่วันนี่
ขาว
เจ็ดมื้อแล้วครับนี่
ใส่มือหัน
ฮะ
ใส่มือหัน
โอ้ยมันจะยืดอย่างนี้เลย
เนี่ย
ยืดอย่างนี้นี่ไหนลองโอ้อันเนี้ยอันนั้นก็สวยยอดสวยยอดอวบจริงๆครับนี่เออสวย
ถึงแล้วก็มาพักโกงสองวันสองวัน
ไหนลอง ลองยกขึ้นดูครับ สองวัน อันนี้กี่วันแล้วนี่
วันเดียวบ้านพอวันย่อย
วันเดียวยังไม่ถึงวันเลยพรุ่งนี้เช้าจะเอาไปขาย
แม่น
แล้ว ไหนยกขึ้นมาโชว์ดิยอดมันจะก้านมัน เออโชว์อ่า ทำเป็นมัดแล้ว ครับโอ้โหใครเห็นก็ใครเห็นก็ออนซอน <laughs> ใครเห็นก็ออนซอน จริงๆแล้วคือยอดของเขาเนี่ยจะไม่ยาวถึงป่านนี้ แต่เขามาเจอเขาต้องการแสงแดดเขาก็เลยทำให้ยอดมันอวบขึ้น แล้วก็คนเอาไปทานก็จะจ้างรับประทานสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หายแล้วนี่นะโอ้โห กลายเป็นผักบุ้งยักษ์เลยเนี่ยนะ <laughs> กลายเป็นผักบุ้งยักษ์เลยใครเห็นก็ออนซอนโอ้โห ใครเห็นก็ออนซอน เออ เอาหมดเลยก็ได้เอาห้าสิบอ่าหมดเลย อ่า ไหนลองจับโชว์ดิจับโชว์ ยอดอวบ อ่าครับขอบคุณครับ